สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสมากเลยนะคะ เรากำลังจะไปที่สวนนะคะ อากาศวันนี้ไม่หนาวค่ะ มีแดดออกนะคะ ท้องฟ้าคือแจ่มใสมาก สีฟ้าเลยนะคะวันนี้ ช่วงนี้ฝนไม่ตกแล้วนะคะ ก็เลยว่าวันนี้จะพาไปชมสวนนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยค่ะที่สวน คือกำลังอยู่ในช่วงเตรียมดินนะคะ กำลังอยู่ในช่วงเตรียมดินกลับหน้าดินนะคะ สวนก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านพักของเรานะคะ เดินไปถึงค่ะ ประมาณ 1 กิโลเมตร น่าจะถึงนะคะ ไปกับลูกๆค่ะ ไปกับลูกๆ2คน เราเดินไปกันนะคะ วันนี้ลูกยังไม่ไปโรงเรียนนะคะ วันนี้วันหยุดลูกนะคะ ไปกับแม่ลูกค่ะ ไปสวนกัน เดินแล้วก็เดินอีกนะคะ ยังไปไม่ถึงนะคะ เดินไปออกกำลังกายไปนะคะ และแล้วเราก็ถึงสวนของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขนไม้ด้วยนะคะวันนี้อันนี้คือไม้ที่เราเตรียมว่าเราจะสร้างเป็นบ้านกระท่อมเล็กๆอยู่ในไร่ของเรานะคะ ตอนนี้ยังไม่สร้างนะคะ อันนี้คือเศษไม้ที่สามีเอามาจากที่ทำงานนะคะ คือไม้ที่เขาไม่ใช้แล้วเราจะเก็บมารวมกันเพื่อเราจะสร้างเป็นกระท่อมที่ไร่ของเรานะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตถ้าวันไหนเราสร้างกระท่อมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มครึ้มอีกแล้วค่ะ
Ok, j'arrive, j'arrive.
เหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ก็ ยังไม่ตกนะคะ หลับไปแล้วหนึ่งคนนะคะ ลิงน้อย ลูกชายหลับแล้วนะคะ ส่วนลูกสาวก็ ยังคือทำงานกับแม่นะคะ เป็นผู้คุมงานค่ะ หัวหน้าตัวเล็ก วันนี้หัวหน้าตัวเล็ก มาคุมงานเองเลยนะคะ ลูกสาวค่ะ เดินต๊อกต๊อกกับแม่ที่สวนนะคะ แม่ก็กำลังจะไป ปลูก ต้นสาระเนนะคะ คือหลังไร่ จะมี แม่น้ำลำธารเล็กๆ อยู่ตรงท้ายสวนนะคะ แม่ก็เลยว่าจะ เอาต้นสะระเนมาปลูกตรงท้ายสวนนะคะ น่าจะเหมาะนะคะ เหมาะกับการปลูกต้นสะระเนค่ะ สองแม่ลูกวันนี้ก็ มาทำงานงกๆอยู่ที่สวนนะคะ อันนี้คือแม่ปลูกต้นสะระแหน่นะคะ หลังจากที่เราปลูกต้นสะระแหน่แล้ว ก็ แม่ก็จะไปขุดดินกับหน้าดินต่อนะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรเยอะค่ะ ยังไม่ถึงฤดูกาลปลูก ผักต่างๆนะคะ เพราะว่าอากาศยังเย็นมาก ช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นนะคะ อากาศยังหนาวมากค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ปลูกอะไร เลยนะคะ
Kia tama.
ช่วงนี้เพื่อนๆที่อยู่ทาง ทางฝั่งยุโรปปลูกอะไรกันบ้างแล้วคะ ทางนี้อยู่ฝรั่งเศสค่ะ อาณาอยู่ฝรั่งเศสยังอากาศยังเย็นมากนะคะ ยังไม่ได้ปลูกอะไรลงสวนเลยค่ะ แค่ได้แค่เตรียมดินแล้วก็กำลังเพาะต้นกล้าต่างๆเพื่อ รอให้อากาศอุ่นกว่านี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงเดือน เมษานะคะ ค่อย ได้ปลูก ผักต่างๆลงดินนะคะ เพราะว่า ยังไม่แน่ใจว่าช่วง ต้นเดือนเมษากับ ปลายเดือนเมนา อากาศจะหนาวมากหรือว่าจะ ร้อนหรือยังจะอุ่นหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลย คือยังไม่แน่ใจอะค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ ปลูกอะไรลง สวนนะคะ เพื่อนๆล่ะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆที่ทำสวน คือเริ่มปลูก ผักกันหรือยังคะ คอมเมนต์บอกแม่อานาได้นะคะ คอมเมนต์บอกได้ค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกค่ะที่ อานามาทำสวนเล็กๆนะคะ เป็นสวนเป็นที่ดินของ ทางเมรีหรือว่าผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้านที่หมู่บ้านที่เราอยู่เราสามารถ ที่ฝรั่งเศสเราสามารถ ทำเรื่องขอ ที่ดินทำสวน ได้นะคะ ถ้าในหมู่บ้านของเรามี ส่วนใหญ่แล้วที่ฝรั่งเศสอะค่ะ เขาจะมีพื้นที่ สำหรับทำสวน แต่ละครอบครัวนะคะ คือเราสามารถไปยื่นเรื่องขอ ได้ค่ะ ปีนี้ปีแรกที่อานา ทำสวน ที่ดินของ เขาเรียกว่าไร่เมรีนะคะ ก็ คงจะยุ่งนะคะ ปีนี้คงจะไม่มีเวลาเหงาอะค่ะ <laughs> คือแม่ๆที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนก็จะเข้าใจความรู้สึกนี้นะคะ คือ ถ้าเราเป็นแม่บ้านเต็มตัว เลี้ยงลูกอยู่บ้าน เราก็จะมีความ เหงานะคะ จะมีความเหงาอะค่ะ คือไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะค่ะ อยู่บ้านเลี้ยงลูกคือใช้ชีวิตวนไปอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีอาการแบบน่าเบื่ออะไร บ้างนะคะ แต่ว่า สำหรับ อาณาแล้วปีนี้ เราได้สวนเล็กๆนี้ เขาอนุมัติให้เรา อาณาก็คิดว่าอาณาคงจะหายเหงาไป ได้เยอะเลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป หรือว่าเข้ามาในช่องของอาณาก็ฝากติดตามอาณาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้อาณามีกำลังใจทำคลิป ให้กับ เพื่อนๆได้รับชม กันด้วยนะคะ อาณาก็จะมา อัปเดต สวนเล็กๆของอาณา เป็นช่วงๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ฝากติดตามฝากกด หัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาณาด้วยนะคะ ตอนนี้ลูกสาวก็เหี่ยวแล้วนะคะ หมดแรงนะคะ ไปนั่งพักกินของ กินขนมก่อนเติมพลังก่อนนะคะ ส่วนลูกชายก็ยังหลับอยู่ที่ รถเข็นนะคะ ยังไม่ตื่นนะคะ แม่ก็เลยมีเวลา ทำสวนขุดหน้าดิน มากขึ้นนะคะ ถ้าลูกชายตื่นก็คือ จะยุ่งๆกับลูกนะคะ จะไม่ค่อยได้ ทำสวนให้เต็มที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ก็จะมีลูกๆนี่แหละค่ะ เพิ่มงานให้กับแม่นะคะ ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น ต้นลูกท้อหรือว่าลูกแพรนะคะ เขายังไม่ออกผลช่วงนี้กำลังออกดอกตุ่มๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาออกผลแล้ว อาณาจะมาอัปเดตอีกทีนะคะว่าเป็นต้น ผลไม้อะไรนะคะ หรือว่าเป็นแค่ต้นไม้ดอกไม้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันอีกนะคะ ส่วนนี้ก็คงจะ ช่วยคลายเหงาให้แม่ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะ ได้พาลูกๆมา เล่นที่สวนกันนะคะ ส่วนแม่เวลาว่างแม่ก็จะได้มา ทำสวนแก้เหงานะคะ ปีนี้ คือตลอดระยะเวลาที่มาอยู่ต่างแดนคือ ปีนี้เป็นปีแรกที่ ได้รับ การอนุมัติทำสวน เป็นของตัวเองนะคะ เป็นชื่อของ ตัวเองนะคะ ที่ผ่านๆมาก็ทำสวนแต่ คือทำกับ แม่สามีนะคะ แต่ว่าเราย้ายมาอยู่ ชนบทอะค่ะ เราย้ายมาอยู่นอกเมือง ตอนนี้ก็ อาณาก็จะทำเป็นสวนของตัวเองแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม ช่องเล็กๆของอาณานะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็ กด หัวใจกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาณาด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ